แต้มแรกครับผม เป็นปลาขาวสร้อยนะครับผม มาแล้วครับผมปลานิลแต้มแรกของเรานะครับ เฮ้ย ดูไซส์ปลาครับนะ แต้มครับผม สวยๆครับปลานิลครับผมแต้มนี้ ปลานิลครับผมแต้มนี้ ตะกับครับผมไซส์ใหญ่เลยครับแต้มนี้สวยๆครับ ปลานิลครับผม ไซส์สวยนะครับ ตะกับเหมือนเดิมครับผมไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมในช่องของแพ็คพรานปลานักล่าใต้น้ำนะครับ ครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาตกปลาหมายบ่อธรรมชาติ อีกคลิปนะครับผม วันนี้ก็พาเดินทางไกลหน่อยนะครับมาทาง บางบานนะครับผม ก็เป็นคลิปตกปลาหลังเลิกงานนะครับผมก็มาถึงหน้าหมายก็ 10:05 นนะครับผมก็สายหน่อยนะครับ ผมก็จะใช้เวลาตกสักประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเย็นนี้ก็ต้องทำงานนะครับผม สำหรับหมายนี้หรือว่าบ่อนี้ผม เคยเข้ามาทำคลิปดำน้ำยิงปลาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ก็น้ำขุ่นก็เลยไม่ได้เข้ามาอีกก็ วันนี้ก็เลยลองกลับมาเปลี่ยนจากดำเป็นตกดูนะครับผม บ่อนี้ก็จะมีพวกปลารวมนะครับผมปลาหลากหลายชนิดนะครับผมก็เหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็เดินทางมากับเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม เหยื่อ 1.5 กิโลกรัมนะครับ ก็ฝากเป็นทางเลือกให้พี่ๆนาๆที่ไม่ได้ทำเหยื่อตกปลาใช้เองด้วยนะครับผม เหยื่อมีวางจำหน่ายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ ซื้อติดรถไว้ออกหมายไม่ผิดหวังนะครับสำหรับเหยื่อผสมพร้อมตกจ่าเอสนะครับผม ก็ผสมน้ำหน้าหมายก็ตกได้เลยนะครับผมไม่ต้องผสมเหยื่ออย่างอื่นเพิ่มหรือว่าหัวเชื้อแต่งกลิ่นนะครับผมใช้ง่ายๆนะครับผม ครับเหยื่อมีวางจำหน่ายตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับผม หรือจะติดต่อหาจ่าเอสโดยตรงเลยก็ได้นะครับโทรศัพท์ก็อยู่ด้านล่างนี่นะครับผม ครับวันนี้ผม ติดมันหมูหมักมาเหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้ว่า ปลาบ่อจะกินมันหมูหมักเหมือนปลาคลองธรรมชาติหรือเปล่านะครับผมก็ลองติดมาดูนะครับผม สำหรับบ่อนี้ก็เป็นบ่อดูดทรายเก่านะครับผมก็น้ำก็ลึกนะครับผม บ่อจะกว้างไปด้านหลังนู่นนะครับผมบ่อใหญ่อยู่นะครับผมก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็ไปลงเหยื่อไม้แรกกันเลยนะครับ ไปครับผม แต้มแรกครับผมเป็นปลาขาวสร้อยนะครับผม สวยๆนะครับ ขาวสร้อยครับผม ขาวสร้อยเหมือนเดิมครับผม3แต้มแล้วนะครับผม 10:50 นะครับผม ก็เก็บไว้ก่อนนะครับทำปลาแดดเดียวได้นะครับ อีกแต้มครับผม สวยๆ ปลาอะไรมันหน้าตามันไม่ใช่ ปลาขาวสร้อยนะครับผมเป็นปลาอะไรครับเนี่ย ตรงโคนหางมีจุดดำๆด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้เพิ่งตีลงนะครับผม ใสสวยอยู่นะครับผม อีกแต้มครับผม โอ้เหนื่อยครับผม ลงลื้อนี่ครับข้างหน้า รกเกินนะครับ เปิดหมายไว้ เผื่อปลาใหญ่เข้าวันหน้าก็จะได้ตัก ง่ายๆจะได้เอาปลาขึ้นง่ายๆนะครับผม เหนื่อยเอาเรื่องนะครับผม อีกแต้มเข้าแล้วนะ <laughs> ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:35 นะครับ 5 โมงเช้านะครับผม ก็ยังไม่เจอปลานิลหรือยี่สก หรือสวายเลยนะครับ เจอแต่ปลา คล้ายๆปลาขาวสร้อยนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับผม ยังไงก็ไปตามลุ้นกันนะครับ ว่าจะมีปิดคิวหรือว่ามีไซโบโบ หลงมาหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปตกปลาหลังเลิกงานของเราวันนี้นะครับผม ก็จะใช้เวลาตกสักประมาณ ถึง บ่าย 2 โมงนะครับบ่าย 2บ่าย 3 โมงนะครับ ก็ยังไงก็ไปตามลุ้นกันนะครับ ไปครับผม แก้มครับผม อาจจะโดนถล่มแล้วครับผม โอ้ มาแล้วครับผมปลานิลแต้มแรกของเรานะครับ ปลานิลบ่อธรรมชาตินะครับผม ใสสวยเลยครับ สุดยอดนะ แต้มนี้ น่าจะมี 6-7 ขีดได้นะครับผม ได้อยู่ไซส์สวยอยู่นะครับ ดูไซส์ปลา หมอช้างเหยียบนะครับไซส์ดีเลยนะครับแต้มนี้ สำหรับปลานี้นะครับ ทำเมนูฉู่ฉี่นี้อร่อยเลยนะครับผม แล้วก็ย่างเกลือนะครับ เนื้อดีกว่าปลานิลนะครับสำหรับปลา หมอช้างเหยียบนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับผม ก็ ทำเมนูได้หลากหลายมากเลยนะครับแล้วแต่คนจะทำนะครับผม แต่ส่วนมากเห็นเขาไปทำฉู่ฉี่นะครับอร่อย ประมาณนี้นะครับ มาอีกแต้มครับผม ใส่3 นิ้วนะครับ หมอช้างเหยียบครับผม หมอสังเหยียบเหมือนเดิมครับผม สวยๆครับปลานิลครับผมแต้มนี้ ปลานิลครับผม สวยๆนะครับ3 นิ้วหน่อยๆ ปลานิลปลานิล ทดสอบนี่ปลานิล ปลานิลครับผมแต้มนี้3 นิ้วหน่อยๆครับ ครับผมตอนนี้ก็บ่าย 2:05 น.นะครับก็ไปตามลุ้นกันอีกหน่อยนะครับผม ก็ เมื่อเช้าผมมาผมก็ตีห่างจากฝั่งไปประมาณ 7-8 เมตรนะครับผม บ่อทรายบ่อนี้น้ำลึกมากเลยนะครับ แล้วทีนี้เจอแต่พวก สายขาวนะครับพวกปลาไอ้ขาวสร้อยนะครับน่าจะใช่นะครับผม ทีนี้ผมเลยเปลี่ยน ตีจากฝั่งประมาณ3 เมตรนะครับผม 3-4 เมตรนะครับ ก็เพิ่งเจอปลานิลไป3 แต้มนะครับผม แล้วก็พวกหมอตะกับนะครับ สำหรับบ่อทรายบ่อนี้ก็ กว้างอยู่นะครับผมมีของใหญ่อยู่นะครับ เพราะว่าผมเคยมาทำคลิปดำน้ำยิงปลาเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับผม จากนั้นผมก็ไม่ได้เข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าน้ำมันขุ่นนะครับผม ก็เลยลองแวะเข้ามาดูนะครับผม ก็มาเมื่อเช้าก็มาเปิดหมายนะครับผมถางยุงถางหญ้านะครับเคลียร์สถานที่นะครับ ก็ยังไงก็ไปตามลุ้นกันเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปตกปลาหลังเลิกงานของเราวันนี้นะครับ หรือว่าคลิปตกปลาบ่อธรรมชาตินะครับผมไปครับผม แต่กลับครับผมไซส์ใหญ่เลยครับแต้มนี้สวยๆครับ ตะกับ มาตะกับครับผม สวยๆ ตะกับเหมือนเดิมครับผมไซส์ใหญ่อยู่นะครับ อันนี้ครับผมแต้มนี้สวยๆครับผมก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับผม บ่าย 3 โมง 10 นาทีนะครับ ผมก็จะไม่ลงเหยื่ออีกแล้วนะครับ ผมก็เก็บ 2 คันแล้วนะครับผม ไปตามลุ้นกันอีก 4 คันนะครับ ว่าจะมีผลงานส่งท้ายอีกหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวค่อยไปสรุปผลงานปลารวมตอนกลับบ้านนะครับ ว่าเราจะได้กี่แต้มนะครับ ได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนะครับ ไปครับ ครับก็สรุปผลงานปลารวมคลิปตกปลาบ่อธรรมชาติของเราวันนี้นะครับผม ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับผม โอ้ส่วนมากก็จะเป็นพวกสายขาวนะครับผมแล้วก็หมอโคเยอะเลยนะครับผม ได้ปลานิลไป 5 แต้มนะครับผม มีไซส์สวยๆมา 1 แต้มนะครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ตัวนี้น่าจะมีเกือบ 7-8 ขีดได้ครับผม เกือบโลแต้มนี้ใหญ่ๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ สวยงามครับ ถือว่าหลอดแห้วครับผม <laughs> มาตามล่าหายี่สกแล้วก็สวาย ไม่เจอครับผมวันนี้ เดี๋ยววันหน้ามาลองดูใหม่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลงานปลารวม ปลาพวกนี้ผมก็จะเอากลับหมดนะครับผมจะเอาไปทำปลาแดดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สรุปผลงานปลารวมก็ผลงานปลารวมของเราวันนี้ก็ถือว่าพอได้กับข้าวนะครับผมปลาผมก็จะเอากลับหมดนะครับเดี๋ยวจะไปทำปลาแดดเดียวนะครับผมพวกปลาขาวพวกปลาไอ้นี่นะครับผมสายขาวสำหรับหมายนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกนะครับ ที่มาตกปลานะครับ แต่ผมเคยมาทำคลิปดำน้ำยิงปลาที่บ่อนี้อยู่นะครับ ก็บ่อนี้จะมียี่สกสวายปลานิลนะครับ พวกหมอตะกับพวกปลาตะเพียนนะครับผมตะโกกนะครับสำหรับบ่อนี้นะครับผม ก็ถือว่าพอได้กับข้าวครับผมใช้เวลาตก 5-6 ชั่วโมงนะครับผม ก็บ่อทรายบ่อนี้ลึกนะครับผมครับก็ภูมิใจในผลงานอยู่นะครับ พี่ๆน้าๆท่านไหนจะมาลองตกดูก็มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมใต้คลิปนะครับ ครับสำหรับบ่อนี้นะครับ อยู่บางบานนะครับผม ครับคลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปตกปลาที่ไหน หรือไปหาปลาที่ไหนก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องหาปลาเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิปลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ